สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะ หรือมีลูกไหมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ เว็บแรกเป็นแรกนะคะ สะดุดตาได้หมด ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราจะไปเริ่มกองที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวบอกสีก่อนนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นสีแดง กองที่สองเป็นสีเทา และกองที่สามจะเรียกว่าสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า เอ่อคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตั้งครรภ์มีลูกไหมนะคะ ดูจาก energy ไม่รู้ทำไมนะ เหมือนจะมีลูกยากอยู่นะคะ กองที่หนึ่งนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนที่มีลูกยากหรือมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมดลูกหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของนะคะ ตรงนั้นนะ <laughs> นะคะ เอ่อ ประมาณนี้ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้สับไพ่นะวันนี้ คุณได้ไพ่ควีนถือถ้วย การดูแลสุขภาพเนี่ยจะทำให้คุณเหมือนที่แอนบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบ โดยเฉพาะคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณอายุเยอะ คุณกลัว คุณกังวลเนี่ย คุณยิ่งต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ ถ้าคุณอยากจะตั้งครรภ์อยากจะมีลูกนะคะ การดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยจะทำให้ให้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ คุณเหมือนจะยังมีโอกาสนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่ที่การดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ถ้าคุณปล่อยปละละเลยนะคะ คุณไม่ บางคนเนี่ยอาจจะดื่มเนาะ ถ้าเรียกก็คือดื่มหรืออะไรเงี้ย นะคะ ก็ให้ให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะคะ แต่ไพ่ของคุณเนี่ยไม่รู้ทำไมแอนเห็นนะว่ากองที่หนึ่งเหมือนจะมีลูกได้ยากนะคะ จะเป็นคนที่เอ่อมีลูกยากหรือสำหรับบางคนจะมีช้ามากๆ ช้าแบบว่าช่วงคุณสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย คุณยังมีโอกาสมีได้นะ เออนะคะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาว่าเหมือนมีได้แต่ต้องพึ่งต้องพึ่งแบบ การดูแลตัวเองหรือไม่ก็ปาฏิหาริย์นะคะ อืม เนี่ยแล้วพอแอนพูดถึงปาฏิหาริย์เนี่ย มีไพ่ Hierophant ออกมา ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ออกมาให้แสดงว่าคุณเนี่ยจะต้องเนี่ย แล้วคุณได้ใต้สำรับจะเป็น The Hangman เหมือนกับคุณจะเป็นคนที่มีลูกได้แต่มีลูกช้านะคะ แล้วก็โดยเพราะว่ามันช้าอาจจะเป็นที่ Destiny กำหนดให้คุณมามีลูกช้า มีบุตรช้าอะไรอย่างงี้ก็ตามนะ สร้างครอบครัวช้าเนี่ย คุณจะต้องยิ่งดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณจะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็สิ่งสำคัญถ้าใครอยากจะมีเนี่ย ที่แอนเห็นนะ คุณต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณต้องรักตัวเอง ดูแลตัวเอง รักตัวเองก็คือดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ ดูแลสุขภาพ รักตัวเอง แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณถึงจะได้นะคะ แต่ก็มีเรื่องของเวลา timing อยู่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบถึงคุณจะมีลูกยาก แต่คุณก็มีได้นะ แต่ถ้าใครที่มีลูกยากเนี่ยต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ตรง ตรงเทพนะคะ ตรง ตรงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ ถึงจะช่วยได้ บางทีที่ขอผิดนะคะ มันก็จะยากเนี่ย มีโอกาสที่จะมี ถ้าถามว่ามีไหม มีนะคะ แต่ว่าเหมือนกับคุณต้องแบบ ต้อง ต้องเหมือนกับต้องแบบ make effort อะ ต้อง ต้องแบบดูแลตัวเอง ต้องดูแลร่างกายสุขภาพ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ย ก็อาจจะต้องไปเพิ่มขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ มันจะมีสองกลุ่มตรงที่ว่าบางคนต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง timing นะคะ ที่ ที่จะได้มี ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะประมาณว่า ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ คุณต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลว่า <coughs> สมัยนี้มีทางการแพทย์วิธีไหนนะคะ สามารถที่จะช่วยตอบโจทย์กับคุณได้นะคะ แต่ว่าไพ่นี้ก็แรงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่าคุณมีนะคะ แล้วใต้สำรับก็ได้ recovery นะคะ ก็คือดูแลตัวเองไปก่อน ดูแลสุขภาพไปก่อน เดี๋ยวถึงเวลาคุณจะมีนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาอาจจะมีเหตุให้คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้เลยนะคะ ก็ได้นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วว่าถึงจะมียากถึงจะอะไรก็ตามนะคะ ได้แต่สำหรับบางคนเนี่ย เพราะแอนเห็นว่าตัวเลือกเหมือนวัยรุ่นนิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยถามว่าคุณจะมีไหมมี แต่ไม่ใช่ตอนที่คุณเป็น <coughs> เป็นวัยรุ่นนะ ไพ่ก็ขึ้นเลขสามห้าให้เห็นนะคะ จะเป็นตอนที่คุณ <coughs> สมมติถ้าเราอายุยี่สิบต้นๆ เราจะมีตอนสามสิบต้นๆ หรือยี่สิบปลายๆนั่นเองนะคะ ประมาณนี้มันมีแต่ว่ามี timing ของมันเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่ามีได้ไหม คุณได้ไพ่แต่งงานด้วยนะคะ ถือว่าคุณสามารถมีบุตรได้นะคะ แล้วคุณจะมีบุตรหลังจากที่คุณแต่งงาน คุณจะไม่สามารถมีบุตรก่อนแต่งงานได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเพิ่มนะคะ ว่ามีอะไรอีก เหมือนจะได้ไพ่เกี่ยวกับลักษณะ energy คือลูกคุณจะมีลูก คุณจะตั้งครรภ์ต่อเมื่อคุณแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คุณมั่นหมายคุณแต่งงานตามพิธีสำเร็จ เพราะนี่ก็คือไพ่แต่งงานเหมือนกันนะ <laughs> เออ นะคะ คุณต้องรอจังหวะช่วงชีวิตต้องเจอคู่คู่แท้จริงๆอ่ะ เออ คู่ชีวิตของคุณคู่บุญคู่บารมีนะคะ เออ แล้วคุณถึงจะได้ นี่เห็นไหม บนบานศาลกล่าวเหมือนที่แอนบอกเลย ต้องไปขอเราถึงจะได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าจะอายุเยอะนะคะ แล้วอีกใบขึ้นแบบแนวลักษณะทำบุญนะคะ ทำความดีคิดดีไปเลยเต็มๆ แล้วเดี๋ยวมาเองแน่นอนนะคะ ทำบุญทำดีนะคะ คิดดีคิดบวก เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเองนะคะ ประมาณนี้ <laughs> เป็นการอ่านไพ่ที่แปลกนะคะ แต่คุณแอนคิดว่ามันติดเรื่อง timing ด้วยแหละหลักๆอ่ะ ไม่รู้ทำไมมันขึ้น divine timing แรงมากเลยนะ ทั้งๆที่ไม่มีไพ่อะไรบ่งบอกได้แบบ divine timing นะคะ เนี่ยดูไพ่แอนออกมาเละมากเลยค่ะ เวลาซับ ตอนดูเนี่ย <laughs> จะเละ <laughs> จะเละนิดหนึ่งนะคะ ก็เราได้ไพ่เนี่ยเห็นไหมเกี่ยวกับสุขภาพ self love นะคะ เกี่ยวแบบดูแลตัวเองแล้วเดี๋ยวจะได้นะคะ แล้วก็ได้สิบสิบเห็นไหม เป็นความโชคดีนะคะ คุณจะมีดวงที่มีลูกนะ คุณมีนะ แต่ว่าคุณจะมีช้า แล้วก็คุณต้องดูแลสุขภาพด้วยบางทีเราอาจจะยังแบบ ร่างกายเราไม่พร้อมอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเรียกว่าร่างกายอ่อนแอเนี่ย พอจะมีบุตรมีลูกได้ไหม อันนี้ไพ่ตกไปนะคะ เป็นไพ่ union ก็คือทำให้นึกถึงแบบต้องเจอรักแท้ นะคะ ถ้าคุณแบบมีลูกยากคุณยิ่งต้องดูแลตัวเอง แล้วถ้าคุณดูแลตัวเองเนี่ยมันใช้เวลาในการฮีลร่างกายเรานาน แล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงเวลาเนี่ยปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะ แอนเห็นว่ากองนี้เหมือนปาฏิหาริย์จริงๆ มันจะเกิดขึ้นคุณแล้วไพ่เนี่ยมันเหมือนกับ ไพ่ union ไพ่แบบว่าคือคุณต้องได้ลงเอยกับคู่ของคุณนะ คนที่คือเด็กที่จะมาเกิดกับคุณอาจจะต้องเป็นเด็กที่มาเกิดกับ คุณและคู่แท้ของคุณเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่แบบว่าคุณจะไปคบหาใครแล้วจะมีลูกก็ได้ไม่ได้นะ คุณจะต้องลงเอยกับคู่แท้ twin flame รักแท้ของคุณคนคนนั้นของคุณนะคะ เอ่อ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตรียมไว้ให้คนที่เสมอสิทธิ์มีคู่บุญคู่บารมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณถึงจะมีลูกกับเขานะคะ มันต้องถูกคนด้วยนะคะ ถูกคนแล้วก็ถูกเวลาจริงๆกองนี้ แต่ โดยรวมถือว่ามีนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง ก็ประมาณนี้นะกองที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่าน general โดยรวม แนะนำให้มาดูส่วนตัวเพื่อความชัวร์ความชัดเจนนะคะ ได้ที่ v.star เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าแน่นอนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องด้วย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไข หาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ตัวเลือกสีเทานะ วันนี้ก็ยังไม่ได้สับไพ่ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคุณเนี่ยมีดวงที่จะตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกไหมนะคะ ไม่รู้ทำไมกองสองอันเห็นเป็นเหมือนลักษณะแบบ timing อะเหมือนกับ เหมือนกับดูแล้วเนี่ยจะจะแบบ จะยากนะ อืมนะคะ ดูแล้วเนี่ย คุณได้ไพ่แบบ ควีนถือดาบนะคะ เอ้ย ควีนถือดาบ ตกใจเลยสิบดาบนะคะ สี่เหรียญนะคะ เหมือนกับ สำหรับคนกองนี้อันที่อันเห็นก็คือเหมือนกับคุณอาจจะเป็นแนวแบบสาวธุรกิจหนุ่มธุรกิจเหมือนคุณอาจจะโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้แบบคือถ้ามีความรักคุณก็อาจจะมีแค่ชอบแค่ปลื้มแต่คุณไม่ได้คิดที่จะจริงจังขนาดนั้นคุณเหมือนเป็นพวกแบบมี independent มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะคุณก็เลยอาจจะหนึ่งไม่ได้คิดถึงตรงนี้หรือเปล่าเพราะตอนแรกที่อันพูดไปว่าควีนถือดาบมันขึ้นอยู่กับความคิดคุณด้วยนะต้องบอกเลยว่ากองเนี้ยถามว่าดวงอาจจะมีลูกได้ไหม นะคะอันนี้ก็ยังไม่รู้เพราะไพ่ยังไม่ออกแต่ว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกับ คือความคิดคุณอะอืมความคิดคุณสำคัญสุดนะถ้าคุณคิดที่แบบ พอดูแล้วเนี่ยเหมือนกับคุณจะถ้าเอาให้แอนฟันธงเลยเนี่ยถามว่าคุณมีโอกาสที่จะมีลูกไหมตั้งครรภ์ไหมคนที่มาเลือกกองเนี้ยไม่เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความคิดของคุณที่คุณคิดว่าถ้าคุณมีลูกแล้วแบบว่ามันไปกันไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่อยากจะให้ลูกของคุณมาแบบไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะมันเหมือนเป็นปมในอดีตเป็นปมในใจแล้วคุณรู้สึกอยากจะสร้างครอบครัวที่มันสมบูรณ์แบบที่มันค่อนข้างแบบเออมีพ่อมีแม่มีลูกปกติอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วกองนี้แอนไม่รู้ทำไมนะเหมือนกับอย่างที่บอกว่า มันมีวิธีหนึ่งนะคะถึงกองนี้จะบอกว่าคุณไม่สามารถมีลูกได้คุณไม่มีลูกนะคะคุณเอ่อไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อะไรก็ตามเนาะแต่คุณลองคิดใหม่ถ้าคุณอยากจะมีจริงๆนะคะมาจากความต้องการของคุณจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่แบบอยากมีเพราะเห็นเพื่อนมีแล้วอยากมีอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าเห็นเด็กน่ารักแล้วอยากมีแต่อยากมีเพราะคุณอยากจะดูแลใครสักคนเหมือนที่คุณดูแลและรักตัวเองอ่ะอืมนะคะถ้าคุณอยากมีจริงๆคุณลองเชื่อนะคะลองจินตนาการว่าคุณมีคุณมีลูกคุณมีอะไรเงี้ยลองดูแล้วก็ปล่อยวางใช้กฎแรงดึงดูดอะเผื่อเผื่อมันจะได้นะคะเผื่อมันจะได้เพราะว่าการใช้กฎแรงดึงดูดเนี้ยมันไม่ง่ายแล้วดูสิคุณได้ไพ่เก้าเหรียญคุณได้ไพ่เหมือนกับว่าโสดสวยนะคะคุณอาจจะมีแฟนมีคู่แต่คุณเหมือนกับไม่สามารถแบบมีลูกได้หรืออาจจะเป็นกรณีที่ว่าดวงคุณเนี่ยเอ่อโชคชะตาเขาอาจจะให้แบบถ้าอยากจะมีลูกอ่ะก็อาจจะไปรับเป็นบุตรบุญธรรมไปรับเด็กมาเลี้ยงแทนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มากกว่านะมากกว่าที่จะมีเองนะคะแต่โดยรวมแล้วอย่างที่บอกนะว่าลองดู ใช้กฎแรงดึงดูดใช้ความคิดนะ ความคิดเราความต้องการของเราจากใจเราจริงๆอะนะคะ เออลองดูแต่ว่าโดยรวมแล้วกองสองอะเหมือนจะผิดหวังนะ เหมือนยากเลย <coughs> แต่ว่าโดยรวมแอนมองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะเหมือนคุณ enjoy การใช้ชีวิตนะคะแต่มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่แบบว่าเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ <coughs> มี independent มีการงานนะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีสังคมอยู่แล้วไงอืมนะคะ เอ่อ ขอดูไพ่นะคะไอ้นี่หน่อย ไพ่ Oracle นะคะ เนี่ย reconsider นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับความคิดของคุณด้วยแหละ ว่าความคิดของคุณเนี่ยพยายามจะออกมาลักษณะไหนนะคะ ถ้าคุณต้องการจะมีคุณก็จะมีแต่บางทีอะปากเราไม่ตรงกับใจก็ไม่ได้เหมือนกันนะ อืมนะคะ if you believe แอนเห็นคำว่า believe นะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อแล้วมันมันเหมือนก็จะได้ แล้วถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย เอ่อมันก็อาจจะไม่มา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้องใช้กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดก็คือความเชื่อความการจินตนาการของเรา ความคิดของเราในด้านในสิ่งที่เราอยากอยากมีบางทีเราคิดง่ายๆอะไรเงี้ยแบบเอออยากมีเด็กสักคน อยากจะมีลูก อยากจะมีแบบ อยากจะมีความรับผิดชอบด้านเนี้ยนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะ แต่ว่า เออคุณได้คำว่า four percent นะคะ เหมือนกับตรงนี้ก็จะออกมาให้เห็นลักษณะประมาณว่า ถ้าเป็น four percent นี่ก็คือแบบว่ายากอะคือมันต้องถูกคนด้วยแหละ เหมือนกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งก็ได้คำนี้นะว่ากองที่หนึ่งก็ต้องแบบมีลูกกับคนที่เป็นคู่ของเขาเท่านั้นกองที่สองก็คือถ้าเกิดคุณแบบคบหาดูใจกับคนทั่วไปหรือเล่นๆเนี่ยคุณจะไม่มีลูกนะ คุณจะไม่ไม่สามารถมีลูกกับเขาได้นอกจากว่าคุณเริ่มที่จะเรียกร้องตามหา soulmate หรือรักแท้ของคุณหรือคู่ที่เสมอสินนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเรียกร้องหาเขาแล้วเจอกับเขาเนี่ยคุณก็สามารถมีลูกได้นะคะ อืมแต่โดยรวมมันคิดว่ากองเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเรายังแบบไอ้นี่อยู่เลย อยากอ่าเขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิตอะมันเหมือนเนี่ยเห็นไหมใต้สำรับก็เหมือนแบบมีเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกอะมีเหมือนกับเรื่องอยากจะสร้างฐานะอยากจะสร้างอะไรก่อนไงคุณเหมือนอาจจะเอาแบบความรักครอบครัวไว้ทีหลังเลยอะไรเงี้ย อืมมันก็เลยติดตรงนี้หรือเปล่าแล้วอย่างคุณอาจจะไม่ได้ไปคิดไงยังไม่ได้คิดถึงนั้นคุณอาจจะมีคิดเล่นๆแต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยยังไม่ได้มียังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้มีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนะคะคุณได้ไพ่ลักษณะแบบ lost นะคะ แล้วก็ฝันร้ายคุณได้ไพ่ energy แบบลบๆนะ มันเหมือนกับคุณอาจจะแบบอย่างที่แอนบอกตอนแรกมันเห็นแบบเออในตอนวัยเด็กเราจะโตมาที่มันไม่ได้เออไม่ค่อยโอเคอาจจะมีพ่อหรืออาจจะมีแม่หรืออาจจะแบบไม่มีเลยก็ได้นะคะหรือว่าต้องอยู่กับที่ญาติอ่าต้องโตมาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าการที่จะรับผิดชอบใครสักคนเนี่ยมันมันก็ต้องใช้แบบทั้งเงินทั้งทุกอย่างเนาะคุณก็เลยตัดสินใจที่แบบจะเลือกที่จะอยู่โสดหรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคุณรู้สึกว่า อ่า มันเหมือนกับไม่ใช่คุณรู้สึกว่าสิแต่แบบ มันเหมือนกับรู้สึกว่ามันมันเหมือนเหมือนมีความกลัวมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้ออกไปได้นะ แล้วคุณเริ่มเชื่อ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมมาเอาง่ายๆอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะมีอยู่ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย คือตอนนี้อาจจะไม่พร้อมหรือเปล่านะคะ ด้วยแต่ด้วยด้วยแต่ละคนปัจจัยไม่เหมือนกันเนาะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ก็คืออย่างที่บอกนะ energy ออกมาแบบ ไม่ค่อย work ไม่ค่อยโอเคอะค่ะ ไม่ค่อยโอเค เหมือนกับกองสองเนี่ย ถามว่ามีไหม ไม่มีนะคะ ไม่สามารถ เอ่อ ที่จะ มันเหมือนไม่ใช่ว่าไม่สามารถ มันเหมือนกับว่าคุณเองหรือเปล่าที่ไม่อยากมี แต่ว่าตามดวงก็เหมือนกับไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องมีลูกหรือตั้งครรภ์หรืออะไรขนาดนี้นะ แต่ถ้าใครที่ต้องการให้คุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ แล้วดูสีไพ่ออกมาแบบ คำว่า no มากเลยอะ อืม นะคะ ออกมาแบบชัดเจนเลย อย่างที่บอก แต่ว่าอย่างที่แอนบอกนะว่ามันมีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะแค่ไม่กี่คนที่มาเลือกกองที่สองเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะยังมีได้อยู่นะคะ แต่ว่าคุณต้องเชื่อ คุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดช่วยอ่ะ คุณเชื่อว่าคุณจะมีได้ แล้วคุณก็ ทำหน้าที่ที่มันจะช่วยให้คุณเนี่ยตั้งครรภ์ได้ก็คือการดูแลสุขภาพ การรักตัวเองนะคะ เอ่อ healthy มากๆเนาะ อะไรเงี้ย ถ้าคุณจริงจังเนี่ย แอนคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนะคะ โชคชะตาอาจจะเปิดทางให้กับคุณมีสักคนหนึ่งนะ อืม อืม แล้วดูดีใต้สำรับ <laughs> ปาฏิหาริย์นะคะ believe อีกแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะ กองที่สองนะคะ อาจจะไม่ค่อยแบบ ถ้าใครที่อยากจะมีก็อาจจะต้องผิดหวังนิดนึง แต่อย่างที่บอกว่าในความผิดหวังเนี่ย ถ้าเรายังมีหวังนะคะ เปอร์เซ็นต์ถึงมันจะน้อยเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ คุณอาจจะ ถ้าคุณต้องการจริงๆอ่ะ โชคชะตาจะส่งมาให้คุณสักคนก็ได้นะ อืม นะคะ ประมาณนี้ ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมนะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกับ ที่นี่ได้นะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เปิดใจคุยกันได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะ สตันไปเลยนะคะ กองที่สอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ สีน้ำเงินนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะ เอ่อ มีโอกาสที่จะได้ตั้งครรภ์ มีลูก มีบุตรไหมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่หกดาบนะคะ มาก่อนเลยใบแรก ซึ่งแอนไม่รู้ทำไมนะเห็นว่าคุณน่าจะได้แบบต้องมีคู่เป็นแบบคนต่างชาติอะ แล้วลูกคุณอะคือแบบเหมือนลูกคุณอะจะเป็น เขาเรียกอะไร ลูกคุณเป็นคนทางไกลแล้ว <laughs> ปกติจะต้องแบบพูดอย่างนี้กับความรักเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนกับคุณจะได้ลูกที่แบบว่า หรือคุณต้องไปมีลูกต่างถิ่นต่างแดนอะ เออ คือแปลกมากเลยนะกองนี้แอนเปิดมาใบแรกรู้สึก energy แบบคุณจะไม่ได้มีลูกที่ประเทศที่คุณอยู่อะ เออ สมมติคุณเป็นคนไทย คุณจะไม่ได้มีลูกที่ประเทศไทย คุณจะต้องไปมีลูกต่างถิ่นต่างแดนกับ คู่ของคุณ คุณอาจจะได้คนต่างชาติ ชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ หนึ่งเหรียญนะ The Emperor นะคะ ดูท่าแล้วเนี่ยมีแน่นอนนะคะ ดูท่าแล้วเนี่ยกองนี้มีแน่นอน แต่ไม่รู้ทำไมแอนเห็นพลังงาน เอ่อของ Twin Flame มาด้วย มันมีความแตกต่าง มันมีอะไรหลายๆอย่างมากเลยอะเหมือนถ้าคุณมีลูกคุณจะได้แบบเด็กต่างชาติลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืมหรือสำหรับบางคนนะ คุณอาจจะแบบ เอ่อ อันนี้สำหรับบางคนนะคะที่อายุเยอะแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้แบบว่าสามีหรือภรรยาที่มีลูกติดนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติไง เออ ลูกเขาก็จะเป็นลูกลูกครึ่งหรือแบบไม่ใช่ลูกครึ่งเลย คนต่างชาติเลยอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วว่าคุณมีดวงมีนะ คุณมีดวงมี บางทีคุณเชื่อไหม ไพ่ออกมาให้แอนเห็นว่าคุณเนี่ยคิดมาก ชอบคิดเองเออเองว่าไม่มี บางทีด้วยเนื่องว่าอายุเราเยอะแล้วอะไรแล้ว เราก็โฟกัสที่ความเป็นจริงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวอายุมากไปกว่านี้ เราเป็นผู้หญิงเราจะมีไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นสองเหรียญคุณยังจัดการได้อยู่ คุณยังมีได้อยู่ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วไม่รู้ทำไมมันขึ้นแต่น้ำทะเลนะคะ ขึ้นแต่เรือ ขึ้นแต่น้ำทะเล คือคุณอาจจะไม่ได้สามารถ คือดวงคุณอาจจะไม่ได้กำหนดให้ว่าคุณจะต้องมีลูกแบบ เป็นคนเชื้อชาติเดียวกับคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะต้องไม่มีลูกแบบเป็นคนเชื้อชาติอื่น อย่างเช่นอย่างแอนคนอเมริกาไทยเงี้ย อาจจะเป็นมีลูกเป็นคนแบบเอ่อยุโรปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ของคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นคนไทย คุณอาจจะไปมีลูกเป็นคนอเมริกา ไปมีลูกเป็นคนเอเชียประเทศอื่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ <coughs> มันเหมือนกับมันขึ้นคนละทิศคนละทางเลยค่ะ แปลกๆ พอยิ่งพูดยิ่งแสบคอนะกองเนี้ย นะคะ ประมาณนี้ไพ่ไม่ออกแล้ว แต่ที่รู้ๆก็คือคุณจะมีลูก แต่ก็มีโอกาสที่จะมีลูกช้านะคะ บางคนก็กลางๆ บางคนก็ช้านะ แถมว่าคุณจะต้องมีลูกที่แบบมีลูกกับคนต่างชาติอ่ะ อืม ชาวต่างชาติหรือคนทางการที่แอนยกตัวอย่างไปว่า เออ ถ้าเราเป็นคนประเทศนี้เราจะได้ลูกประเทศนั้นอะไรเงี้ยนะคะ บางคนเนี่ยเป็นลูกครึ่ง คุณอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้เงี้ย ครึ่งประเทศนี้ประเทศนั้นคุณอาจจะได้ลูกอีกประเทศนึงอะไรเงี้ยนะคะ เป็นประเทศที่สาม แต่ว่ายังไงก็ตามกองสามเนี่ยจะมีนะคะ มีแน่นอนว่าไพ่ขึ้นหกดาบ แอนเห็นว่ามีนะคะว่าจริงๆหกดาบอ่ะ มันจะต้องมีแบบผู้ชายยืนพายเรือเด็กนั่งกับผู้หญิงใช่ไหม เออ แต่อันนี้คือแบบ นั่งอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปอยู่ในที่ที่คุณจะต้องมีไง อืมนะคะ นี่แจ็คพอตนะคะ แล้วก็มีตอนที่คุณพร้อมและโตแล้วด้วยนะคะ อืม คุณจะต้องมีตอนที่คุณอายุค่อนข้าง เยอะนะคะ แล้วใต้สำรับก็ได้ The Lover นะคะ มีแน่นอนกับคนรักของคุณนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับแบบมันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวตอนแรกคุณอาจจะแบบพยายามแล้วนะ สำหรับบางคนที่อายุเยอะแล้วเนาะ พยายามหลายครั้งแล้วไม่ติดไม่มีนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ คุณเลิกพยายามแล้วมันก็มีของมันเอง จะเป็นลักษณะ เอ่อ แปลกๆนะคะ เป็นลักษณะแบบพอไม่คาดหวังปุ๊บมันมานะคะ แต่ยังไงโดยรวมคุณจะมีแต่เหมือนกับว่ามันเหมือนแจ็คพอตอะตรงที่ว่าจะมีตอนไหนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วมันจะมาแบบเซอร์ไพรส์เองค่ะ อยู่ๆก็แบบว่าคุณอาจจะเอ่อตั้งครรภ์นะคะ โดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> perfect timing ชัดเจนค่ะ มีเวลา timing สำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่คิดว่าต้องเป็นตอนที่คุณค่อนข้างอยู่วัยกลางคนนะ อาจจะแบบสามสิบ สามห้า สามหก อะไรเงี้ย คุณถึงจะมีนะคะ เอ่อแล้วก็ไพ่บอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดที่จะเอ่อดูแลตัวเองนะอย่าหยุดที่จะแบบเอ่อเขาเรียกอะไรไพ่อย่าหยุดก็คืออย่าหยุดเชื่ออย่าอย่าเพิ่งหมดความหวังบางทีเหมือนคล้ายๆแบบเราพยายามอะไรแล้วมันไม่สำเร็จเราก็จะท้อซึ่งมันเป็นปกติแต่ก็คืออย่าอย่าหยุดอย่าหยุดที่จะ พยายามมันต่อไปอะไรเงี้ยอย่าหยุดที่จะ เอ่อหมดความเชื่อค่ะห้ามหมดความเชื่อห้ามหมดหวังเด็ดขาดนะของคุณได้ไพ่มันจะมาแบบ เอ่อไอ้นี่เองอะค่ะแล้วก่อนที่คุณจะได้มีลูกอะไรเงี้ยคุณอาจจะฝันเห็นเด็กหรือเปล่านะคุณอาจจะฝันเห็นเหมือนที่เขาบอกโบราณอะว่าอะไรนะฝันเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ก็จะได้ลูกหญิงลูกชายอะไรเงี้ยอืมสุดท้ายคุณก็จะสำเร็จทำให้อันนึกถึงแบบถ้าคุณทำกิฟต์ทำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันทำไม่ติดหรือลองไปหลายครั้งแล้วสิบครั้งแล้วมันไม่ติดเงี้ยครั้งที่สิบเอ็ดอาจจะติดก็ได้นะเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าคืออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งหมดหวังนะอีกนิดหนึ่งก็จะได้แต่ว่าน้องไงคุณก็ต้องมีลูกนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะมีตอนที่คุณไม่ได้สนใจแต่ถ้าคุณพยายามที่จะมีอ่ะคุณจะไม่มี มันเหมือนกับโชคชะตาจะกลั่นแกล้งคุณยังไงนะโอ้โหได้ Family นะคะยังไงคุณมีแน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับเนี้ยในการ์ตูนเรื่องเนี้ยเขามีลูกแฝดเขามีลูกตั้งสามคนคุณอาจจะมีลูกเยอะก็ได้นะคุณอาจจะมีลูกสองสามคนสี่คนก็ได้นะคะ Divine Destiny Timing โอ้โหชัดเจนแล้วก็ดูสิคุณได้ไพ่นี่อีกแล้วอะ Moving นะคะแสดงว่าคุณจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณถึงจะไปเจอคู่แล้วเหมือนกับ คุณดวงคุณอะให้ไปมีเด็กไปมีครอบครัวไปมีลูกตั้งครรภ์อยู่ต่างประเทศนะคะ อืมนะคะลูกของคุณก็จะเป็นลูกครึ่งนะ ประมาณนี้ หรือบางคนอย่างที่อันบอกว่าคุณอาจจะได้พ่อม่ายนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติดแล้วเขาอาจจะเป็นคนต่างประเทศแล้วเนี่ยพอคุณได้เจอเขาคุณก็จะแบบมีลูกเลยอะไรเงี้ยเออแต่ยังไงนะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งก็มีแต่ว่าโดยรวมนะกองเนี้ยก็คือคุณจะต้องเอ่อไพ่ก็ขึ้นว่าคุณจะต้องมีด้วยนะคะมีกับคู่ของคุณอยู่ละแต่ยังไงก็ตามอาจจะแบบ timing แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็จะต้องเป็นตอนที่คุณเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มีความที่แบบเหมือนเรามีความคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวและอะไรช่วงนั้นนะมันจะเริ่มดึงดูดให้เข้ามาแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบ เดินทางหรือตัดสินใจแบบว่าตัดสินใจที่จะสมมติถ้าคุณมี แฟนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศคุณก็ต้องตัดสินใจว่าเออถ้าคุณจะเข้าไปอยู่กับเขาเมื่อไหร่แบบเป็นครอบครัวเป็นแบบว่าแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคุณก็จะได้นะคะแต่ว่ากองนี้แอนมองว่ามันมี timing อะเหมือนกับ คล้ายๆว่าคุณจะต้องเรื่องการแต่งงานแอนมองว่าไม่ไม่จำเป็นนะกองหนึ่งอะเขาโดนเต็มๆเลยยังไงก็ต้องแต่งงานก่อนมีลูกแต่กองสามของคุณอะไม่เท่าไหร่แต่กองสามอะจะเหมือนกับประมาณว่าคุณจะต้องไปเจอคู่ของคุณก่อนแล้วคุณถึงจะมีลูกได้บางทีคู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามกองสามออกมาดีนะ ถือว่ามีค่ะ มีแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรง ก็จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ มาให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ